You need me, let me know.
อุ้ยจ้า บักเชอรี่เมืองไทยเด้อพี่น้อง อยู่บ้านนั่น อัน เนี่ย อือหือ จ้า นี่เคยกินบ่ เคยกินบ่พี่น้อง เคยกินบ่ บักเชอรี่เมืองไทย อยู่บ้านใครดูเอานะคะ อยู่บ้านไผเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ คิดฮอดบ้านบ่น้อ ผู้ลางคนเนาะ คิดฮอดบ้านบ่น้อ มาเก็บบักเชอรี่บาดนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ โดนเต็มดินอยู่ เอาไปกินส้ม โอ้ย สุดยอด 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 โอ้ย พุ้นน่ะ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ แดง อุ้ย งาม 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 ใส่ยาย เอามาใส่ เก็บใส่นี่ เก็บใส่หมวก <coughs> เก็บใส่หมวก โอ้ย กินส้มพี่น้อง แซ่บแซ่บเลยนี่ พุ้นน่ะ นั่นดิ โอ้ย งามงามงาม เออ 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 เอ้า พุ้นน่ะ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ เบิ่งคุณยายกิน แซ่บบ่คุณยาย <laughs> อะ อุ้ย
เฮ้ย นี่ล่ะ ถุงมันอ่ะ เก็บเวลาเก็บ
พามาเก็บเชอรี่ เชอรี่ โอ้ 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 โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง เอาถุงมาล่ะ ถุงมา สวัสดีเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ อยู่สูงก็มี อยู่สูงก็มี อยู่ต่ำก็มี บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ นะ ไหนไหนไหนเก็บมาละเก็บมา มาเก็บกับหลานน้อย ไหนไหนไหนเก็บเก็บอู้เก่งจังเลยค่ะ ไปะสิพาไปกินบัดเนี่ย สวัสดีจ้า มาจากอ่ะเห็นปะนี่ เชอรี่เมืองไทย มาเด้ออันนี้น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน มากินกับคุณพี่กับลูกชาย มาจ้ามากินน้ำกัน กินส้มกินส้มแก้แดด โอ้ อืม แซ่บเนาะ
เปรี้ยว <laughs> มากค่ะคุณแม่ มากินน้ำกันนะคะ
แซ่บอีหลี น้องดิว กินมาตั้งต้นไหนยัง
กินอีกแซ่บ
แล้วมันไปเก็บ ต้นเก็บอยู่
แซ่บแซ่บ กินได้บ่เนาะ
กินที่บอก
พี่กินหมด
ขออภัย
พี่กินหมด
น้องดิวจานมานะ
บ่เลือก
เลือดด้วยจ้ะ
เลือกเลย
เก็บมาจากสวนนะจ๊ะเนี่ย เก็บมาจากต้นสดๆเลย ผู้ใดเคยกินมาเนี่ย
ใจนะ
มาได้จะเด้อแซ่บๆน้ำกัน
เนี่ยบอกลาเลิกไปของมัน
กินสองลูกเลยนะ
เดี๋ยวจองลูกเลย
เจ้าจานนะ
คุณพี่บอกหยุดไหนก็ได้พะนะ หยุดได้จ้ะ
เลย
ไหนคนหลายเลยจ้ะนี่ไหน เข้ากันคัก
แซ่บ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  คุณแม่มากินน้ำกันแล้ว
กินขนมเสร็จแล้ว
แก้แดดดีขนาด
กินแล้วจะต้มนักเตะไปอยู่
กินบะนะลูก
ไปเก็บ
ยังไงยังเก็บ
แซ่บไหม
ยังไงยังหมดปากสองเม็ดอ่ะสองลูก
กินให้ อีพี่เบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บตากล้องก็อยาก
แต่ลูก
ตากล้องก็อยาก
ตรงนี้หวาน
แซ่บ เปรี้ยวหวาน
หวานแต่ว่าโอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
แซ่บ น้ำลายแตก ขนาดกินอยู่นี่น้ำลายแตกปากเลย อยากให้เบิ้ง
แซ่บ แซ่บเปรี้ยว
เก็บมาสดๆเลย กินคำละสองหน่วยไปเลยพี่น้อง จับ
อิ่มแล้ว แซ่บอยู่กับอิ่ม หมู เปรี้ยวนอก
บ่สู้แล้ว
ส้ม
เพิ่นบ่สู้ เพิ่นมาสมมานะ เฮ็ดฟันได้เนี่ย
แซ่บ
แซ่บไหม
คำว่าอื้อนี่อื้ออื้อส่งอื้อแซ่บ
ครับ ในมันหลาย บ่มีคนสู้แล้ว ขออภัยด้วยจ้ะ มันในหลังมันต้องคาย แต่ เด็กน้อยก็หลายมัน น้ำปลาหวานเนี่ยแซ่บ
คุณ
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง สองหน่วยไปเลย
ม้วนเอาตีเฮ็ดร้านนั่นก็ได้
ยิ้มเลยจ้ะ ยิ้มหรอกเขียนฟัน กราบขอบพระคุณ ผู้ที่มาติดตามอร่อยยั่วครัวแม่หมูนะจ๊ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง แม่หมู ร้านน้อย ต้องขออภัยในการใน เปิดเสียงดัง ขออภัยในแต่เด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายทุกคน คลิปหน้า แม่หมูสิ กินหยัง ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า